โอ้โห อย่าไปแกล้งเขา อย่าไปแกล้งเขาเขาเสียสมาธิ
ไม่ถึงตามึงบ้างให้มันร่วงกันดิ
เขาไม่ได้แกล้งกัน แต่เขาจะว่าได้ว่าเขาทำไม่ได้เพราะนายเข้าใจไหม นี่ไปแล้วอ่ะ
พูดอะไร
เร็วเว้ย
ตอนนี้
ไม่ อยู่ที่
ไม่ใส่ชุดไปเลย
อยู่ที่ห้อง
ร้อนไม่เกิน1 นาที เหลือเฟือ
ยังหาลายเส้นของตัวเองไม่เจอ
เดี๋ยวคุณลุงอยู่บ้านที่เยอะเลย ครูลุงไปไหนครับ
กำลังมา
ปวดเนี่ยนะมากินตอนนี้
ต้องรีบนะครับต้องรีบ
ต้องรีบ
ประสาทเสียทั้งหมด
วัยรุ่นหมู่ห้า
ไปแล้วอ่ะ
นี่แหละ นี่แหละ
โน่นหัวเอาอุปกรณ์ตัวช่วย โคตรแงนโคตรออกแงนจับคนจบจะดี
อะไร
มีทุกคนเลย
ทานนะครับ แต่เลิกจากงานโอเค นู่นพี่ถึงนู่นแล้ว
เย็นดิ
ลงแล้วลงแล้ว
เจ๋ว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 
พี่ช้าพี่เวลาเหลือเยอะ
นิ่งนิ่งนิ่งพี่นิ่งนิ่งสวยสวยงามสวยงาม
บอกไปแก้ต่างเอาให้ได้หรอ
โอ้เวลาดีมาก
พี่ลอยไปซ้อมแน่เลย
พี่ลอยไปซ้อมกับต้นเอกคำฉาอยู่ครับ
พี่ลอยไปซ้อมแน่เลย
ชัวร์
พี่ไม่ออกอ่ะ
เยอะเยอะ
เอา
มันมากระแทก
ใช่มันกระแทกไม่มันแน่นใช่
โทษได้แต่ห้ามกระแทก เดี๋ยว
คือถ้าเท้าลอยจากพื้นได้ภายในเวลา แต่งชุดให้จบ1 นาทีนะเท้าลอยจากพื้นภายในนาทีครึ่งนะ8 นาทีคุณผ่านอยู่ เหลือเลย
เวลาเหลือ
Save save
ดูแล้ว
เออกดเลยกดเลย
อ่ะพี่
ไป
ลงมาเมตรหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดขึ้นเลยครับโอเคโอเคพ่อเปลี่ยนเป็นชุดขึ้นเลย
ไม่ต้องรับแล้วเปลี่ยนเลย
ล็อกล็อกเลยล็อกเลย ไป
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยปั๊บ
หนีไปซ้อมเนี่ย
เอาพี่เรื่อยๆ
เนี่ยแสดงว่าแอบซ้อมนะเนี่ย
วันนั้นไม่ใช่อย่างนี้วันอาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่แบบนี้
ครั้งก่อนไม่ใช่แบบนี้
หนีไปซ้อม
ใช่ป่ะ
แอบซ้อมครู
อะไรกันไปอะไรกันไปก่อนอะไรกันไป
ว่างั้นแหละ
หลอยไปซ้อมเนี่ย
ก่อน ถือสูงแล้วก็ติดเอาออกไป
เวลาดีมากเลยเนี่ย
มีเยอะเลยพี่
จะสู่เขาได้ไหมเนี่ย
เวลาเหลือเฟือพี่
ผมขอแข่งกับป๋องแล้วกัน
โอ้หาว่าสองไม่เร็ว
เวลาเหลือ
เร็วนะ
นะนะสำเร็จได้
สองสิบกว่านะ สองเก่งนะสำเร็จไป
เร็วมาก
อ้าว
ถอย
ไปลงเยอะ
วืด
เวลาเหลือเยอะพี่
วืด ใช่วืด
ๆลงเยอะๆ
วืด
เหลือเฟืออ่านพี่
วืด
กดเอาได้กดเลยกดได้กดเลย เอาขาเอาก่อนไหม
โอเค
ลงไป
โอ้สวย
โอ้เยี่ยมพี่ 556